สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
อ่าอีกคนหนึ่งยายมุ้ย
มื้อนี้กำลังพากันเฮ็ดเฮ็ดแนวกินแลงจ้ะพี่น้องมื้อนี้อยากกินข้าวปุ้นว่าซั่น
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวปุ้นกินเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เฮ็ดข้าวปุ้นกิน
ว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้อง
น้ำยาตีนไก่พี่น้อง
พริกแกงเราซื้อมาแล้ว
อ่าแกงน้ำยาตีนไก่พี่น้อง กับเลือด เลือดไก่หรือเลือดหมูเลือดไก่เนาะ
เลือดไก่ เลือดไก่ ตีนไก่พี่น้อง
ต้มข่าไก่ลงไป
จากหม้อมาต้ม
เดี๋ยวต้มให้มันเปื่อยก่อนจั่งปรุงเทื่อหนึ่งพี่น้อง
แม่นครับผม
เปิดเปิดให้อยู่ อีกฟ้าหมก
ครับพี่น้อง เราต้มมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
<laughs> แต่เลียโตนไฟข่อย
ต้มใส่
ไฟเบิด
พริกแกง พริกแกงป่า เอาเราสิปรุงเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้มีเรามีนางเอกตัวใหม่มา พรีเซน
อืม
พรีเซนต์ให้พี่น้องเบิ่ง เราสิใส่ตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
นี่ละสมัยเก่าเราเอาตอนปลาแดกลง
เห็นพี่น้องเบิ่ง
นัวๆ นี่
งามงาม
บ่เห็นหุ่งดอกไฟก็เบิด
ไฟบ่แจ้งไฟมันหมดทาง
มานี่บ่แม่
อืม
อ่ะพอเนาะ
ไปจักหน่อยแหน่
ตามปกติเฮ็ดจั่งซี้ผมว่าใส่ปลาแดกซุมนี้ดีกว่า
แม่นนี่ล่ะ
เพราะว่า
เราก็เฮ็ด อั่น ปลาแดกให้โตมันเปื่อยๆเนื้อมันลงนำก็นัวตั่ว
แม่นครับ เพราะว่าสมัยแต่กี้ก็มีแต่เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง ใส่อ่อมก็คือกัน
แม่น
อือ เขาเจ้าก็สิพก
แต่เราบ่มีปลาแดกขวดเราเห็นจั่งซี้เนาะ
เพียงกรอง
เออก็จั่งซี้ล่ะ
แต่คนคุมื้อมันก็คือว่าแหละเนาะ
สมัยใหม่
เวลามัน เวลามันบ่มีคือจั่งสมัยก่อนพอสิมีเวลามาเฮ็ดจั่งซี้ได้
พอละ ได้ได้เนื้อปลาแดกได้เนื้อปลาแดกลงนำนี่ อู้มีเจ้าของพร้อม
นี่ล่ะเว้าซื่อถ้าตัวใหญ่ๆผมกินหมดแล้วนะมื้อซุมื้อนี้ เนี่ยพี่น้อง
คือมีเจ้าของนำวะ
จั่งซี้ล่ะเขาเจ้าจั่งว่าของแท้
<laughs> อันนี้ผ่าน อย. เลยเห็นบ่นี่
แม่นครับ
ของแท้เลย
เพราะว่ามันถือว่าบ่ได้ใส่สารพี่น้อง
<laughs>
ถ้าปลาแดกซุมใดเที่ยวถ้าบ่มีหนอนน่ะพี่น้องอย่าไปซื้อเด้อ
ของปลอม
มันใส่สารมาหลาย ใส่เคมีมาหลาย
ของปลอมมันของแท้ว่าติ
แก๊กพี่น้อง หนึ่ง
ขวมเลย
สองบ่พอแน่นอน เดี๋ยวจั่งซิมเลยจั่งว่ากันอีกเที่ยหนึ่งพี่น้อง ล้างช้อนก็ได้ อื้อ
<laughs> ไก่ตะบะลางกับปูพร้อม
ไอ้ซ้อน
ตอนนี้เราพวกจั่งซี้เราสิเน้นปลาแดกแหน่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเราใส่ปลาแดกหลายแล้วเราสิใส่เกลือน้ำปลาเนี่ยพอเป็นนั่นเพิ่นซื่อซื่อ เพราะว่าเราใส่ปลาแดกมาเต็มแม็กซ์แล้วพี่น้อง น้ำยาแกงปลา
ตีนไก่เด้อพี่น้องตีนไก่จ้า
ตีนกับเลือดมันพี่น้อง แต่ว่าเลือดเราสิมาใส่
เอามาลงไหมลืม
พร้อม เราสิใส่พร้อมผักนี่ล่ะเดี๋ยวให้ซิมก่อน
ไม่นี่เนาะ
ซิมแล้วก็สิมาใส่เลยพี่น้อง
ซิมกันซิมกัน อืม อืมเป็นไง
สุดยอดแล้ว
แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง
นี่ไงมา
อืม โอ้ อืมพี่น้อง
สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ
สุดยอด ได้เนี่ย เป็นตาแซ่บคักคัก นั่นเลย ตักส่วนขึ้นตีนไก่ขึ้น พี่น้องตีนไก่
กินนะข้าวมึงกินนิดเดียวนึงแก้วนะ ไปกินข้าวอีกแล้ว
เอาละตักน้ำใส่บัด ว้าวหล่นหล่น อืมพี่น้อง แต่ละถาดผักเรา โอ้ ผักกับพ่อผักพี่น้อง
เลือกที่เราพัก
เพิ่นเอิ้นผักอิหยังก่อน
อืม อันนี้ผักแพรว
ออร์แกนิกอิหยังเกาะ
เป็นผักกาดแก้วครับ
อันนี้ ผักกาดแก้วจ้ะพี่น้อง
เป็นผักออร์แกนิกเขาเจ้า
ข้าวปุ้น
ผักโหระพา
บักถั่ว
สวัสดีครับแม่พี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ
ข้าวปุ้น
ว้าย
เอาเดี๋ยวเอาอัน
บุญนี่ยังคือจังไดกินกับปุ่นเนาะ
บุญ
เดี๋ยวเอาเด้อ
กฐินเด้พ่อใหญ่
อืมบุญกฐินเด้พ่อ
มื้ออื่นพ่อใหญ่สุขสิไปตีกลองให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องมื้ออื่นแม่ใหญ่มุ้ยถือต้นเงิน แม่สุขก็สิเป็นนักดนตรี
บุญกันหลอน
มัน หาไปหลายยังไง
ใส่รถ
ก็ต้องเอาน้ำไปหลายดิก็มักน้ำหลาย
หวดพี่ว่าได้เดี๋ยว
อ่ะอ่ะ อ่า
เด้อบอกทัวร์ทางผิดเด้อ
กินข้าวเหนียวดิมัน
เอาบ่ซุมื้อกินข้าวสด
ผักไปหลายโอ้งามแต่ว่าผักนี่
เอานี่พวกก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ปลูกเองว่าคุณภาพงาม
กับป้า
แพ้วนี่เด้อผักแพรวกินซอยแซ่บเด้อ
ผักแพรวเลยพอเนี่ย
ฮะ
ผักแพรวน่ะแซ่บเด้อ
ผักแพรวดิ
ผักยังใส่เมื่อไรว่าไปหยิบ
ครับผม
ยืมตาพี่เนี่ยตู้ใจค่ะ
พี่เด้ออันไอ้อันพ่อใหญ่
ตู้ใจก่อนยากเลยเอา ตู้ใจ
แม่ใหญ่สุขสุดยอดว่ะ
อันอันนี้นั่น ไอ้อันบักถั่ว
ต้องเน้นผัก
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นนำกัน
เออ
พี่เด็กบุรพาพ่อใหญ่
เอาไปเล่าเนาะนี่นี่นี่
น้องข้าว กับข้าวมัน
เอาอีกแล้ว
อืมบุรพา
ค่ะเด้อ
อืมมันยังมือปรุงแซ่บคักเลยว่ะ
อุละสามถ้วยพอเด้ออย่ากินหลาย
เป็นไงพ่อใหญ่
โอ้จัก
พ่อหยังอีกว่าเอาบ่น้ำปลา
เอาพอเอาพี่เอา
เอาน้ำปลาบ่
จักว่าจังไดดอก
เอาไปเล่าเนี่ย
ปืนเสียบอยู่นะของบ่จักเสียบจังไดดอก
กินยาหลายลิ้น
กินซ่า
กินหลายหลายกัน
เออ กินยาหลาย
หมด
ขาไก่พอดีเลยมั้ง
เปื่อยพอดีเลยแม่นบ่
นุ่มดี
เปียเลย ขาแบบไงเปียๆเลย ขาจีจางดังเลยพ่อ
มันเป็นหวาน
หวานแต่ใส่น้ำตาลนำ
ๆโอ้ยแม่นแล้วแม่
<laughs> มันบ่นัวก็ใส่น้ำตาลตั่ว
ยาไทยพ่อยาคล้ายๆกับยาไทย
เนาะ
อืม
ไทยเล่าออกมาผสมกัน
ไทลาว ไทลาวบ่ได้ใส่กะทิเดะพ่อใหญ่
อืม
น้ำยาปลาปลาแบบ
ขาพอดีเลย
ฮะ
ปลาแบบไทยๆ
นุ่มพอดี
พอดีเลยแม่นบ่
อืม
อ้าวแม่ใหญ่มื้อบ่กินเลือดมันบ่
กินอยู่ ถ้าได้มีมือตักอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะ อีใส่น้ำอีกอยู่ นี่คุณได้หรือแซ่บเนาะ
แซ่บบ่อันนั้นคือข้าวปุ้นบ่
เออบ่อยาก คือร้านเป็นข้าวปุ้นก็ได้
คิดว่า คิดเอาว่าติ
อืมคือร้านเป็นข้าวปุ้น
เออ ผู้ใดมักขา
ข้าวปุ้นเส้นเล็ก <laughs> นี่ก็กับก๋วยเตี๋ยวของก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมา
อืม
นี่ใส่น้ำ
เอ้าพวกเรามาหาเขายาปุ่นมันก็เป็นข้าวปุ้นเหมือนกัน
แม่สุดากินสิแต่แม่สุ เขากินกระเพาะเขากินเขากินตั้งสิ
ยาปลาเนาะ
น้ำยาป่าเดะนี่บ่แม่นกะทิเดะพ่อใหญ่
เอาเดี๋ยวเด้อผักที่
ไก่ก็แตกจ้นจ้นอยู่
ยาป่ามันก็ใส่ก็ใส่ขิงตัวเนาะ
ฮะ
ยาป่าก็ใส่ขิงตัว
ก็ใส่ขิงอยู่เดะล่ะ นั่นเด้ขิงแหม
ตักให้เราเนี่ย
บ่ได้ว่ากิน
อืมถึงมาหลายพ่อ
ป้า
<laughs> พู้นน่ะหัวขิงหัวบักใหญ่
มันถึงเงาคือเลยครับ
เป็นหวัดติพ่อใหญ่
แม่นไหนบ่
บ่ถูกกินอิหยัง
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนคนเป็นหวัดหลายเด้อ
อืม บ่แม่นโตโน่มาเล่นนำดู๋ ติดไข้นำโตโน่บ่
เอ้ยหน่อยเอาเว็บเราเสียงเหมือบเลย
เออ
มันไปตากหมอก
เป็นเบิดเป็นเนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลง
จักหน่อยกัปตันก็ ปู่ปอม เข้าไปหาอีก
อืม
เช้านี้แล่นมา ปู่บ่ต้องไป กัปตันไปหาย่าทองเดี๋ยวมา หั้นว่า <laughs> ปู่อยู่นี่ล่ะ ปู่บ่ต้องไป หั้นว่า โอ๊ย
ไม่ใช่น้ำ
แซ่บบ่พ่อสุก
ครับ
ป้าไม่รู้ก็เก่งอยู่เลยมั้ยเหรอ
ข้าวปุ้นนี่มันแต่บีบเดะ
อืม
บ่มันกินปานใดเดะ
เอาไว้ บีบบ่เมื่อยติพ่อใหญ่
บีบตะกี้
มันหลายคนบีบเนาะ
น้ำยานานเฮ็ดหลายฮอด ใส่น้ำปลาเหรอคือไง
กิน
เราซาวน้ำปลากินเนาะ
กินซาวกับน้ำปลาอย่างเดียว
แม่
เอาออกจากหม้อใหม่ใหม่เนาะ อั่น อั่น ข้าวปุ้นมุ่นเนาะ พอให้สุกเนาะ
เออ เพิ่มน้ำปลาใส่ดึกก่อนเลย
มันด้วยข้างหมอไปกำลังเบียวปุ่น ที่เราข้างบ้านมามาเมามาเตรียมยาปุ่นหมอยาปุ่นด้วยความมาเลย้
โอ
มันยาตายละ เอามามาเตะหอนะคนก่อนไม่กินเหรอ
ไอ้ตัวบ่ตกเตาน้ำร้อน
อืม
<laughs> คันตกลงมาก็สิซวยคักเนาะ <laughs>
ก็สิบ่มีไผเบิ่งเพิ่นแหน่บ่เพิ่นย่างมา
น่าเป็นคนขวาง
โอ้ย
ใครเนี่ยบ่มีคนขวางอยู่หั่น
อืม
ก็มีคนขวางอยู่นำกันมันถือเลข แม่นบ่
บ่ได้แหล้วมันเสียแนวกินเนาะ
หลายสวนเลย
มันก็เฮี้ยนติดกันกับลูกข่อยเนาะเฮี้ยนกับผาไอ้กับผามา
หยอกกันก็หยอกแรงโพดเว้ย <laughs> ได้เฮ็ดใหม่ซ้ำน้ำยา
แม่น
บีบแล้วช่วยกันบีบอยู่
แต่บ่ทันได้บีบก็เอาแป้ง เอาแป้งไปจี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
เจ้าขันท่านแล้วเนาะ
อืม
แต่หมู่เขาเจ้า ตอนเป็นหัวใส่การบักพร้าวไปต้มแล้วยังไปแกะกินหม่องใสๆอยู่ข้างๆเนาะ
เดือนหนึ่ง
อืม
ตีให้ทุกคนหนึ่งเถอะกินหมดได้เลย
คั้นคั้นหลายคือตำบ่เพิ่นเลี้ยงกับคุณเนี่ย
เขาเจ้าบ่ทันได้ยองตำเนาะไปแกะหม่องใสๆกินก่อนแหม
กินหม้องมันสุกอะ
อืมกินแล้วมัน
ตำแล้วก็บ่เป็น
เป็นดึงๆเนี่ยตำ
ก็
ที่
เพิ่มน้ำ
จะได้กิน
มันมีกบมองนี่
เพิ่มน้ำ
ก็สิกินลำบากเนาะ ซุมื้อบ่ลำบากแล้ว <coughs> มีโรงกับคุณเนาะ
แต่กี้ก็แม่น อั่น
นี่สำบายใจ
ตะกี้บุญยังได้กินเนาะ
อืม
โอ้ยสวยสิได้กิน
มาเขาซะว่ามันสิเป็นกับปุ่นให้เนาะ
เอาอีกบ่พ่อใหญ่น้ำ
บ่มันหลาย
นี่คืออยากน้ำใดก็ได้กิน นี่มันก็กินงัวเหรอ กินงัวเขาจะว่าขาเป็นโตไปยังจ้างว่าได้กิน
อืม
บ่มีขายกิโลจั่งซี้เนาะพ่อใหญ่สุกเนาะ
อืม
คันบ่แม่นหน้าบุญก็บ่ฆ่า บ่ได้กินดอก
อ่าบุญที่ เราต้องไปหาซื้องัวซื้อหยังมา เรื่องคุ้มนะหารกันนะถึงมันให้บุญ
ถ้าเป็นเป็นไง
ไอ้ที่มันตัวสองสามพันอย่างเงี้ย
อืม
ตัวไงเนาะ
อืม มื้อนี้บ่มักกินผักอย่าไปกินมัน
มือสองสามพันเนี่ยสามสามสี่หมื่นหมดเนาะ
ผักแพรว
มันบ่ฟอง
อืม
นักขายคือมึง
นี่ขอบคุณเนาะอะไรวะเนาะ
นักขากันผู้มีบัวน้ำเหรอ
ไม่ตัวเขาอ่ะ
อืม
ตัวข้อยแต่งงานนั่น งัวตัวสี่พัน
โอ้คือเขาเลย
ยังได้ขายปัน ยังได้ปันพูดขายอีกเดะพ่อสุก
สี่พันเด็กขันขาวเด้อตะกี้
เหลืองาน โอ๊ย งัวเถิกตัวบักใหญ่ดอกฟรี
แสดงว่าตะกี้คนเบาแนวกินไปหลาย
ตัวมือนี่สี่พันบ่มีดอกขายถ้าออกตกจากท้องไม่ไม่
บ่รู้คือกันจั่ง
คนเบาแนวกินแต่แต่มือคนขนเอาแนวกิน
ก็บ่ได้สี่พันเราจะไป อืมตะกี้
เหลือยังได้ปันพูดขายอยู่
แม่นตะกี้
ปลาสมือน้องเบิ่งแหน่ขนเมียคน
<laughs> หน่อยซะแน่ตอนนี้บ่ได้
เออ ขนเมียจะมาจะเต้าจะเกี่ยว
สมัยใหม่เนาะ
แต่ก่อน
เจ้าว่าใจบ่ค่าดองหมื่นสอง ฆ่างัวเป็นโต
อืม
<laughs>
มันก็บ่มีสนามงัวสนามควายเนาะ
หาซื้อน้ำกรอบดีกว่า
เออ
จังได้
งัวควายก็บ่ทันเป็นราคาปานใด
ตัวละสามพันไปมีซ้ำตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นถึงมือเนาะ
อืม
สี่พันก็งัวใหญ่แล้วสมัยแต่กี้เนาะ
แบบง่ายเหรอ
อืม ว่า เพียงคอพู้นแหล้ว
ซุมื้อก็สามหมื่นขึ้นแล้วว่าติ ตอนนี้ราคาลง
นั่น
สุดใหญ่แล้วมั้งรุ่นนั้น
หนังหนา งัวเถิกเนาะ ตัวบักใหญ่เนาะ
งัวแดงติ
อืม คันแม่นจั่งซุ
กี่มันบ่มี
ว่างัวแดงแซ่บกว่างัวดำติแม่นบ่เอ้ยข้อยก็งัวขาวติ
มื้อนี้
มันบ่มีงัวขวบงัวขุนงัวพันธุ์
โอ๊ย จักเราบ่รู้จัก
แม่นบ่
งัวหยังงัวงามคือซุมื้อนี้คือแก
ผู้ฆ่าแต่ว่าเพิ่นฆ่างัวหยังให้เรากิน <laughs>
แต่งัว ไทกี่เนี่ยธรรมดางัวบ้านๆธรรมดา
เมื่อไทยหน่อยเคยกินหลาย
มันให้เกี่ยมันแก่นดี
มันหอมพะนะ
มื้อมัน บ่ค่อยมีมีแต่ทาง
มีทางบุรีรัมย์ทาง
เออทางไหนมีภูมีเขามีอยู่
สกลนคร
อืม เขาบ่สนหรอกเข้าง่วงมัน
<laughs> ออกลูกแต่ยามใดเนาะ
เขาไล่เลี้ยงกินพวกเขาแล้วเขาไล่กับคอเขาปิดคอกไว้
แต่ละฝูงเป็นร้อยขึ้นตั่ว
เนี่ย
ตอนออกลูกก็บ่จักเนาะแต่มันย่างนำก้นแม่มันหมด
มันอยู่นำเขื่อนกับภูเขาเนาะแถวนั้นน่ะ เขาปล่อยได้แหม
ปล่อยน้ำตีนผู้ตีนหยังไปเลยเนาะ
ยามแลงก็ยังไปเอาเข้าคอกเอากลับบ้าน
ได้ก็คอกเบิดแล้วกับปิดคอกไว้ก็ไปเลยเนาะบ่ได้ไปผูกเข้าผูกหยังคือจัง <laughs> แล้วเฮาเด้
บ่
เสียปลาไปร้อยกินก็บ่จักเด้ งัวหลายมัน
ลอยกินงัว
มื้อนี้สิลาพี่ลาน้องด้วยกันเด้อครับมื้ออื่นบ่ล่ะจังไป ทอดกฐินนำกันเด้อครับเพิ่นสิมาทอดอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ มีตัวใดเฮาก็ใส่ต้นดอกไม้ดอกเงินไปนำเพิ่นล่ะ เฮามีส่ำใดเฮาก็ใส่ส่ำนั้นล่ะเฮาบ่มีเฮาไปใส่หลายเฮาก็สิ บ่มีแนวสิซื้อขาไก่มาเจียงในน้ำยากับพุ่นเด้ <laughs> เฮาใส่ส่ำเฮาสิใส่ได้เด้อครับพี่น้องใส่หน่อยก็ได้บุญคือเก่าล่ะ แล้วกันใส่หน่อยบ่ได้บุญก็โอ้ยขายน้ำมาใส่ซะน้องจังสิได้บุญนำเพิ่น
อืม
อ่ะวันนี้ก็สิลาพี่ลาน้องสักกันเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ